เชิญชมคลิปรวมขำๆฮาๆของยายวาเด้อครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ละมื้อแต่ละเว็นข้อยก็บ่มีเวียกหยังดอก ก็หาซอมผู้นั้นซอมผู้นี้ ที่สำคัญก็ซอมเมียหั้นล่ะหวา หาตายแต่แนวมาเว้าให้เขา ยามนั้นเขาก็ไล่ฆ่านอนนอกเรือน <laughs> เว้ย ก็ช่างมาสิงึด ประสาเมีย พ่อบ้านทั้งหลายฟังทางนี้เด้อครับ ผู้ใดที่จ่อยงับจ่อยแงบนะครับ แล้วก็ยิ่งตอนเป็นเด็กน้อยนั้นอ้วนท้วนสมบูรณ์ พอได้ลูกได้เมียมาละจ่อย ปัวไสก็จ่อย หาหยังมากินแซ่บปานใดกินหลายปานใดก็จ่อย หาสาเหตุบ่พ้อให้วิเคราะห์จั่งซี้เด้อ ข้อยเคยได้ยินแต่ว่าเด็กน้อยนี่กินนมบ่ถูกแล้วมันจ่อย หมู่เฮานี่อาจสิกินนมบ่ถูกก็ได้ วิธีแก้นั่นให้ลองเปลี่ยนแม่พันธุ์เบิ่ง หาได้แม่พันธุ์ใหม่มานั่นหามันอ้วน ลองพลิกแพลงหาวิธีเบิ่งเด้อพี่น้อง หาได้ผู้ใหม่มา หามันกินถูก ผู้อยู่นำซุมื้อนี่เฮากินอาจสิผิดก็ได้ จั่งว่ามันจ่อยนั่นตั่ว ช่วงนี้อากาศร้อนแรงครับพี่น้อง พยายามเด้อครับ ไปไสมาไสก็ระมัดระวังแหน่ มื้อนี้ใหญ่วาก็แก่มันไปขายครับ เห็นจะๆกับตาเลยพี่น้อง ร้อนแรงหลาย ดับกลางสี่แยกไฟแดง ใหญ่วาก็เลยไปสอบถามอาการเบื้องต้นครับ ปรากฏว่าคนขับลืมเติมน้ำมันรถ สิไปไสมาไสก็เติมน้ำมันแหน่เด้อ เบิ่งเกจน้ำมันนำแหน่ มันสิได้จูงนั่นนะ ภูมิอกภูมิใจพี่น้อง จากคนธรรมดาคนหนึ่ง พอได้แต่งงานมีครอบครัว ก็ได้เมียมีตำแหน่งตั่ว เมียข้อยนั่นมีตำแหน่งเป็นผู้กำกับ กำกับเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องเวียกไร่เวียกนา เวียกเรือนเวียกชาน หรือกำกับแม้กระทั่งชีวิตข้อย ส่วนข้อยก็พลอยมีตำแหน่งไปนำ ไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็ให้ตำแหน่งเป็นผอ. ย่อมาจากผัวอีอ้วน ข้อยภูมิใจแรงในตำแหน่งนี่ เก้าอี้ข้อยหั้นไผมานั่งบ่ได้เดะ คันมานั่งเก้าอี้ข้อยนั่นข้อยลอยโลด อย่ามานั่งเก้าอี้ผัวอีอ้วนเด้อหมู่เจ้า มันสิลอย หลังจากที่ข่อยเฮ็ดคลิปจ่มให้แต่เมียครับพี่น้อง ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่า แม่นแล้วข่อยเอาเมียบ่ถูกพะนะ ข้อยก็คิดหลายจนว่าข่อยนี่นอนบ่หลับเดะ คันว่าข่อยเอาเมียบ่ถูก ข่อยคือสิได้ลูก ได้สองคนพู้นเดะพี่น้อง จัดบ่ได้ว่ามันบ่พลาดเป้าจักเที่ยแล้ว คือมันมีหม้องอื่นที่มันเด็ดกว่านั้นอยู่บ่ ที่เอาแล้วนั่นถูกแล้วเขาบ่ด่า คันไผรู้จักนั่นบอกแหน่เด้อ ข้อยสิได้เฮ็ดนำ เมียข้อยสิได้เซาจ่มซั้นเดะ ฝากบอกซุมภรรยาทั้งหลายเด้อ สำหรับคนที่คิดมาก ย้านสามีนี่ มีความรู้สึกต่อเจ้าของน้อยลง ข้อยขอเป็นตัวแทนสามีทั้งหลาย ยืนยันหม้องนี้ว่า ความรู้สึก ที่หมู่ข้อย มีต่อภรรยานั่นแฮ่งอยู่กันโดนบ่มีวันลดน้อยถอยลงเดะ มีแต่หลายขึ้น อย่าน้อยอกน้อยใจ อย่าคิดมากเด้อหมู่เจ้า ความรู้สึกของหมู่ข้อยนั่น มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นซุมื้อ ความรู้สึกเหล่านั้นก็คือความย้าน ย้านถูกร้าย ย้านถูกด่า ย้านถูกจ่ม ว่าแท้ยามลอยไปกินเหล้า ยามลักเงิน กับยามมีกิ๊ก ห่าลางเทื่อย้านจนนอนบ่หลับ ย้านเหลือแต่ตอนั่นนะ เว้ามาแล้วหนักขี้กะเหลี่ยม ข้อยบ่เฮ็ดดอกเด้อ ข้อยย้านเหลือแต่ตอ เฮ้ย บ่น่าเชื่อเลยเบ้นว่าพ่อสิมาเสียน้ำตาลูกผู้ชายตอนอายุส่ำนี้
เอ้า สาเลาเว้าส่ำนี้เจ้าก็สิเครียดหลายแท้บ่ คำเว้าอีแม่ส่ำนี้หนึ่ง
บ่แม่นว่ากูเครียดหรือบ่เครียด แต่ความเว้าแม่มึงนี่มีส่วนสำคัญเดะเฮ็ดให้กูนี่น้ำตาไหล
โอ้ย นิดนิดหน่อยหน่อยอยู่กันมาสามสิบปีสี่สิบปี ก็น่าจะอดได้อยู่นะ
มันก็บ่แม่นว่ากูอดได้หรือบ่ได้ แต่คำเว้าแม่มึงอะน่ะเฮ็ดให้กูน้ำตาไหล
เลาเว้าว่าจั่งใดอยู่นี่
เลาบอกว่าลุกแม่ลุกแม่ กูนอนบ่ทันอิ่มอยู่กูเลยหาวน้ำตากูเลยไหลซั้นเดะเดี๋ยวนี้
โอ้ ก็ญ้อนมันตาเพิ่นแดงเนาะ หือ เจ้าหาวดอกติเจ้าเลยน้ำตาไหล
เออ
เอ้ย
ก็แม่นตั่ว ตอนมึงหาวน้ำตามึงไหลบ่
ไหล เอ้ย หาวจนน้ำตาไหล จั่งซี้ก็ว่าเป็น เฮ้ย
กูสิมาอ่อนซอนหยังมันส่ำคำเว้าแม่มึงสิมาให้กูไห้กูร้อง มีแต่กูสิเต้นใส่นั่นแหล้ว
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เลาแหน่เด้อครับ ที่ตะลิโตนเลาแหน่ ช่วงนี้เลาก็เป็นคนบ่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 ค่อยมีคนเบิ่งดอก อืม เป็นจั่งซี้นะครับ กดให้เลาแหน่ ตะลิโตนนั่นเห็นหัวเหลี่ยมๆเลาก็ตะลิโตนเลาแหน่เด้อครับ ครับ สวัสดีครับ